เอเลี่ยนเขียว อ้าวสาวชมพูผมนะแม่สาวเอเลี่ยนว่าไงครับผม You are champion เป็นเลยครับผมนะ สวัสดีครับผมมาพอผมสล็อตทุนหน่อยเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมนะ มากับค่าย Pragmatic Play เช่นเคยครับผมนะกับ เกม Cosmic Cash ครับผมนะทุน300 bet เริ่มต้นที่10นะครับผม จัดไปเลย auto 100 รอบครับผมนะ ปืนมาแล้วครับผมปืนเอเลี่ยนครับผมนะ ปืนเอเลี่ยนว่าไงโอ้โหยานอวกาศบวกปืนเช่นเคยครับผมนะ เจที่ได้ยานอวกาศนะผม โอ้โหไม่ใช่ครับผมเอเลี่ยนนะครับผมเอเลี่ยนเขียว อ้าวสาวชมพูผมนะแม่สาวเอเลี่ยนว่าไงครับผม You are champion เป็นเลยครับผมนะ284 บาทนะผม ยังมีอีกหรือเปล่า โอ้โห อ้าวเอจัดไปผมกับเอเลี่ยนเขียวครับผมนะ ปลาหมึกเอเลี่ยนนั่นเองครับผม อ้าว Cosmic มาแล้วครับผมเรียบร้อย2ตัวว่าไงผมอ้าว3ตัวมาแล้วเรียบร้อยกันเป็นเลยครับผม ไปครับผมน้ำมุนฟรี10รอบครับผม มา โอ้โหวายมาสวยงามแบบนี้ยังมีอีกหรือเปล่าโอ้โหเกลือครับผมนะ อ้าวเฉียดขี้ อ้าววายจัดไป5ตัวผมเรียบร้อยดีผมโอ้ my dustbin is so big ครับผมนะ เงินรางวัล175 บาทครับผม โอ้โหคำพูดแม่งโคตรยาวเลยครับผมนะขอไม่พูดเลยก็แล้วกันนะผมอ้าววาย4ตัวได้ยานอวกาศเป็นเลยครับผม เจ็ดขี้วายเตรียมแบ่งหน้าครับผมนะ เช็ดที่ Cosmic ว่า1ตัวเท่านั้นนะผมโอ้โหอ้าววาย4ตัวได้ปืนครับผมนะ รอบสุดท้ายว่าไงเอเลี่ยนเอเลี่ยนจัดไป รับไปเลยผมกับเงินรางวัลรวม495 บาทนะผม เอาไปสิครับผมรออะไรล่ะ เอเลี่ยนนะผมนะบวก9เบาๆผม Cosmic มาอีกแล้วครับผมนะ Cosmic ว่าไงโอ้โหได้ไวผมคิวเต็มเต็มแถวครับผมนะ จัดไปเลยผมกับเงินรางวัล246ครับผมนะ ยังมีอีกหรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยดีครับผม จัดไปอีกแล้วครับผมกับฟีเจอร์ฟรีสตราปินครับผมนะ มาครับผมนะเพิ่มมาอีกเพื่อนโอ้โห คูณ3ครับผม ยังไม่จบ ยังไม่จบโอ้โหอะไรกันวะ ขออีกตัวหนึ่งเพื่อนโอ้โหมึงไม่ตกทำไมตรงนั้น นี่มันรางวัลใหญ่ดูดเข้าไปครับผมสวยงามกันไปเลย เอามาอีกครับผมนะ โอ้โหไม่มีซากตัวอ้าวจัดไปเต็มเต็มครับผมนะ มาแล้วคูณ3ครับผม โอ้โห เช็ดเคอ้าวจัดไปครับผมดูดคูณ2มาอีกสิเพื่อน ดูดออกมา แบบนี้มันก็เต็มแผงกันไปเลยสิเพื่อนโอ้โหดูดออกมาอีกครับผมนะ50เกมฟรีว่าไงครับผมได้หรือเปล่า โอ้โหเกลือ กันยาวๆได้ไงครับผมดูดออกมา 7K ไม่มีเลยครับผม รางวัลใหญ่ผมว่าไงครับเนี่ย โอ้โหจบชัยกันหรือเปล่าผมโอ้โห ไปไม่ถึง50ฟรีเกมครับผมนะ บวกเข้าไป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 ครับผมอุกกาบาต จบไปแล้วครับผมนะกับซูเปอร์ซาตรากันไปเลยครับผมกับเงินรางวัล603 บาทครับผม อะไรกันวะไม่ได้ฟรี50เลยครับผม เจที อ้าววายมา2ตัวแต่เกลือครับผม โอ้โหเกลือยาวๆกันไปเลย โอ้โห โอ้ชีต อ้าวคอสมิกมาแล้วครับผมว่าไงแบบนี้เอเลี่ยนโอ้โหอีกตัวเดียวก็เต็มเต็มแถวผมนะโอ้โห ได้ winner winner chicken dinner ครับผมนะ โอ้โห284 บาทว่าไง ผมไม่รู้แล้วครับผมก็อ่านไปมั่วๆนั่นแหละ อ้าวจัดไปเลย เอเลี่ยนปลาหมึกครับผม โอ้โหเอเลี่ยนปลาหมึกจัดไปเต็มเต็มแถวเลยครับผมนะโอ้ my goodness 151 บาทนะจ๊ะ อ้าวเอเลี่ยนปลาหมึกอีกเช่นเคยครับผม โอ้โห เชดคี ว่าไง Cosmic โอ้โหได้เอเลี่ยนน้องหมีนะครับผมนะบวก A เบาๆอ๋อ เชดคีไม่มีอะไรเลยครับผม อะไรกันครับเนี่ยหยุด stop ก่อน เพิ่ม bet ไปเลยครับผมนะ bet ไปเลย bet หนักๆไปเลยครับผม bet ร้อยได้หรือเปล่าโอ้โห bet ร้อยไปเลยครับผม อ้าวเปิดมาก็เรียบร้อยกันไปเลยสิครับผม475 บาท ยังมีอีกไหมอ๋อ อ้าว Cosmic Cash มาแล้วครับผมนะว่าไงแบบนี้เรียบร้อยดีครับผม ไปเลยผมเดิมพันสูงแบบนี้ ชีสดูดออกไป มาอีกสิเพื่อน มาอีกสิเพื่อนดูดออกไป มา เข้ามาอีกเยอะๆหน่อยสิโอ้โห ดูดเข้าไปครับผมคูณ2รางวัล10,000ว่าไงครับผมนะ10,000ว่าไงเพื่อน โอ้โห อะไรกันวะ โอ้โหเกลือครับผม โอ้ยเนาะ ไปถึงบ่เนาะ เชดดูดออกไปครับผม ดูดออกไป ดูดออกไป โอ้โหเกลือยาวๆผม โอ้ยเนาะ จบใช้กันไปแล้วครับผมนะโอ้โหไปไม่ถึงครับผมบ้านแค่ตัวเดียว เชดรางวัลสะสมว่าไงครับผมนะ โอ้โหคูณ2ก็ไม่ได้ครับผมโอ้ย ยัวอาแชมเปี้ยนครับผมนะรับไปเลยกับ 3,481 บาทครับผม ผมก็ขอจบไปสำหรับนี้ดีกว่าค่อยว่ากันใหม่ก่อนนะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะสล็อตทุนหน่อยมันนี้กันขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.